ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับวันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วันนี้มีอาการเพลียมากเพราะว่าเป็นการล้างท้องเป็นวันที่สอง และเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นเรื่องธรรมดา ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป อุปาทิตวานิรุชันติเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เตสังบูปสโมสุขโข การเข้าไปสงบกายนั่นเชื่อเป็นสุขคือนิพพาน ที่ในหนึ่งที่ท่านบอกว่าอจิรังวัตยังกายโยปตวิงอริเสตติ ชุดโดเวทิวิญญาโนนิรถังวัคริงครัง คือร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญาณไปปราดแล้วคือมันตาย เมื่อตายแล้วร่างกายก็ไร้ประโยชน์ เป็นวัตถุธาตุที่ไม่ไม่มีใครเขาต้องการ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ก็เป็นว่าวันนี้ก็มาปรารภความตายกันก่อน เสียงอาจจะออกไม่ไหวแต่ก็ไม่เป็นไรก็ทนพูด เพราะว่าท่าทางความตายมันใกล้เข้ามาทุกทีอาการทางจิตใจก็ไม่ดี หมายความว่าโรคทางใจโรคหัวใจมันก็ไม่ดี แต่วันนี้มีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมามากมาจากร้อยเอ็ดบ้างมาจากร้อยเอ็ดมามาก จังหวัดพิจิตรบ้าง กรุงเทพมากกรุงเทพก็มาก กำแพงเพชรก็เยอะ นครสวรรค์ก็เยอะ แต่ว่าทั้งนี้เว้นไว้แต่คนวัดข้างวัดท่าซุง แต่ว่าวันนี้ปาน หรือชาลินีเนียมสกุล เธอเซ็นเช็ค ให้หนึ่งหมื่นบาทถวายเป็นส่วนตัว แล้วก็เธอบอกว่าเธอจะซื้อเครื่องวัดหัวใจคือเครื่องตรวจหัวใจเครื่องเล็กให้ อาตมาก็เลยบอกว่าจะซื้อเครื่องใหญ่สั่งเขาแล้ว เครื่องเล็กราคาในประเทศไทย สามหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเธอจะเดินทางต่างประเทศไปเรื่อยๆเธอจะซื้อต่างประเทศอาตมาก็ไม่ทราบ เลยบอกว่าสั่งให้คุณนิรัตน์ไปตกลงเครื่องใหญ่มาแล้วราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท เธอก็ถามว่าถ้าเซ็นเช็คล่วงหน้าได้ไหมเป็นเดือนมิถุนายน ก็บอกว่าได้ เธอก็บอกถ้าอย่างนั้นเธอขอครึ่งหนึ่ง เธอจึงเซ็นเช็คมาอีก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท กับคนข้างเคียงทำบุญร่วมกันมาอีก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท อันนี้ก็เป็นความดีของเธอสำหรับชาลินีหรือปานเนียมสกุลนี่เป็นนักบุญจริงๆทำบุญเก่งมาก ทั้งๆที่มีรายได้ประจำก็คือเงินเดือน แต่ว่านักที่ได้เงินเดือนเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัท ส่วนใหญ่แล้วทำบุญไม่ค่อยเก่ง เฉพาะที่มาที่วัดนะแต่ที่กรุงเทพเก่ง ที่ซอยสายลมนี่นักได้เงินเดือนทำบุญกันเก่งมาก แต่ว่าที่ที่มาที่วัดส่วนใหญ่จะเป็นบรรดาชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเราบ้างพ่อค้าบ้าง ทำบุญกันเก่ง แต่นักเงินเดือนจริงๆบางทีก็มานั่งดูเฉยๆแล้วก็กลับ แต่ถึงอย่างนั้นถ้าจิตใจของเธอมีความเคารพในพุทธศาสนาก็เป็นบุญ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องการอยู่ที่วัด การอยู่ที่วัดนี่ก็คุยกันถึงเรื่องเรียนหนังสือกันก่อนการปฏิบัติกรรมฐานกับเรียนหนังสือนั้นคู่กัน คือว่าครูที่สอนนักธรรมตรีของอาตมาชื่อวาด แต่ต่อมาไปภายหลังเป็นพระครูปริยัติคุณคุณูปการ เจ้าณตำบลบ้านแผน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี่ท่านจะมีชีวิตหรือไม่ก็ไม่ทราบ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีมาก นานแล้วไม่ได้ไปนมัสการท่านทั้งนี้เพราะอะไร เพราะป่วยไปไม่ไหวยังนึกถึงครูบาอาจารย์อยู่เสมอ ท่านครูองค์นี้มีคติแปลกจากครูองค์อื่น คือว่าเวลาที่มาสอนไม่ถือหนังสือมาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมะปฏิบัติก็ดี หรือว่าวินัยมุขก็ดี ท่านจำมาทุกถ้อยคำ เวลาก่อนที่จะอธิบายต่างๆท่านจะพูดตามหนังสือเดี้ย เคยเอาหนังสือไปกลางดูแล้วเหมือนทุกคำพูด เหมือนกับท่องมาแต่ความจริงทำท่านท่านบอกไม่ได้ท่อง ท่านอ่านแล้วท่านก็จำทุกถ้อยคำ เมื่อว่าไปตอนหนึ่งแล้วท่านอธิบายให้เข้าใจทราบ อาตมาเรียนกับท่านเมื่อเรียนกับท่านแบบนี้อาตมาเองเป็นคนมีนิสัยลอกแบบ ในเมื่อเห็นครูบาอาจารย์ท่านทำอย่างนั้นได้ก็คิดในใจว่าเราก็ควรจะทำบ้าง กลับมาวัดดูหนังสือจริงๆสามเที่ยว จะดูครั้งละสี่ใบ ดูไปครั้งตั้งใจอ่านช้าๆจำทุกถ้อยคำถึงสี่ใบแล้วก็วางประเดี๋ยวหนึ่งวางนิดหนึ่ง แล้วก็นึกถึงถ้อยคำที่เราจำในหนังสือนั้นจำได้หมดหรือไม่หมด ถ้านึกว่าจำไม่ได้หมดก็ดูเป็นเที่ยวที่สอง เมื่อดูเป็นเที่ยวที่สองก็รู้สึกว่าจำได้หมดทุกถ้อยคำแต่ก็เกิดความสงสัยในบางกรณี ไม่เข้าใจในถ้อยคำนั้น ก็กลับดูอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามต้องแก้ข้อสงสัยให้ได้ ถ้าแก้ข้อสงสัยไม่ได้ก็ไม่เลิก ก็เป็นว่าสามารถจำถ้อยคำทุกถ้อยคำของหนังสือได้เหมือนครู เวลาครูท่านมาสอนแล้วก็ฟังท่านเหมือนทุกคำ เวลาเปิดหนังสืออ่านก็เหมือนทุกคำ เป็นอันว่าการดูหนังสือแบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาทิ้งนักธรรมะเอาความจริงอะนักธรรมตรีนี่อาจารย์วาด หรือว่าพระครู พระพระครูปริยัติคุณูปการ ท่านสอน แต่ว่านักธรรมโทกับนักธรรมเอกอาจารย์เชื้อเป็นผู้สอน แต่ว่าถ้าอาจารย์เชื้อนี่ตายไปนานแล้ว ตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่อง ว่าถ้าการสอบการสอบมันก็ไม่แปลกบรรดาแต่พุทธบริษัทเพราะจำได้ทั้งทั้งหลักสูตร แล้วก็จำได้ทั้งถ้อยคำที่ครูอธิบาย เวลาครูอธิบายจริงๆแล้วตาดูหูฟังใจจำนึกคิดตามไปด้วย เรียกสุจิปุริ เวลาสอบจริงๆมันก็ไม่พลาด นี่พูดเรื่องการศึกษา ที่เป็นอย่างนี้ได้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็อาศัยสมาธิ สมาธิมีความสำคัญมาก ในการเรียนในการรู้ เพื่อการจำสมาธิเรียกการตั้งใจจำตั้งใจทำ ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าปฏิปทาที่อยู่ที่วัด หลวงพ่อปานท่านก็คุยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟัง ว่าพระสามองค์นี่เขาเก่ง เขาฝึกธุดงค์เข้าไปอยู่ในป่ากินข้าวกับเทวดากับนางฟ้า เขาสามารถทำได้ แล้วก็ความจริงก็เปิดเผยขึ้นมาเพราะว่าเวลาเนี่ยมาไปบิณฑบาตก็ไปบิณฑบาตกับพระธรรมดาธรรมดาวันปกติ แต่ว่าเวลาที่จะไปบิณฑบาตตั้งแต่เริ่มห่มผ้าก็ว่าอิติปิโสภควาเรื่อย และเวลาไปบิณฑบาตก็ว่าเรื่อยไปจนกว่าจะกลับ เอาอย่างนี้เป็นปกติ ท่านก็คุยกับบรรดาชาวบ้านเนี่ยเขาฟังบอกว่าพระนี่องค์สามองค์เขาไปบิณฑบาตมาแต่เขาไม่กินหรอก เขาถวายพระหมดก็เป็นสังฆทานไป แต่เขาเองเขาก็เข้าที่อยู่ของเขาในป่าช้า เขาก็บิณฑบาตของเขากินตอนเพล เขาทำอย่างนี้เป็นปกติ ก็ถือว่าเขาตั้งใจจริง ญาติโยมที่ได้ฟังก็ต่างคนต่างมองต่างคนต่างสนใจเป็นกรณีพิเศษ แล้วท่านก็คุยต่อไปว่าสามองค์นี้เขาเขาคุยกับเทวดาคุยกับนางฟ้าคุยกับพรหมเป็นปกติ ยามปกติอาตมาทั้งสามองค์อยู่ที่วัดเป็นคนพูดน้อย เพราะไม่ค่อยอยากจะพูดกับบรรดาเพื่อนพระด้วยกัน นอกจากมีธุระจำเป็นจริงๆก็คุย หรือว่าถ้าใครก็คุยประเภทมีเหตุมีผลก็คุย ถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นคนนิ่งที่นิ่งเพราะอะไร เพราะว่าบรรดาเพื่อนทั้งหลายไม่สนใจในความเป็นพระ พระทั้งหมดจริงๆเห็นว่าสนใจในความเป็นพระอยู่คนหนึ่งหลวงพ่อปาน สองหลวงพ่อเล็ก สามพระอาจารย์ฉัตร สามองค์นี้สนใจในความเป็นพระจริงๆนอกจากนั้นก็สนใจในความเป็นพระประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้าง จริยาของท่านมุ่งอย่างเดียวคือโลกีวิสัย ชอบคุยกันเฉพาะเรื่องทางโลก ชอบคุยเรื่องความรักในพระหนุ่มชอบคุยเรื่องความรัก ถ้าคุยเรื่องความโลภ คุยเรื่องความโกรธคืออารมณ์ไม่พอใจ คุยเรื่องความหลงในชีวิตคิดว่าจะร่ำรวยเพราะเรื่องนิดๆหน่อยๆแต่ในที่สุดที่สึกไปเห็นเจ๊งทุกราย ไม่มีใครตั้งตัวได้ ฉะนั้นจึงคุยกันไม่ได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็นึกว่าอาตมาทั้งสามคนบ้าๆบวมๆในเมื่อเราเขาเห็นว่าเราเป็นคนบ้าเป็นคนบวมเราก็ไม่สนใจ แล้วก็บ้าตามเรื่องของเราเข้าที่พักสบายๆมีอารมณ์สงัด บางเวลาก็คุยกันสามองค์บางเวลาก็แยกกันคุย แยกกันคุยกับเทวดาบ้างพรหมบ้างนางฟ้าบ้างภูมิเทวดาที่เป็นท่านเจ้าที่บ้าง ท่านท้าวมหาราชบ้างใครถ้าใครตามเรื่องตามราว บางคราแล้วก็ย่องไปเที่ยวนรกบ้างย่องไปเที่ยวสวรรค์บ้างตามความพอใจ เพราะว่าชอบใจปฏิปทาของพระโมคคัลลาและพระมาลัย ท่านี้การย่องไปเที่ยวนรกสวรรค์นี่มันก็ไม่พ้นสายตาหลวงพ่อปาน พอตอนเช้าเวลาที่มา มานมัสการท่านธรรมจะถาม ว่าเมื่อคืนนี้ไปที่นั่นมาใช่ไหมไปที่นี่มาใช่ไหม ที่เป็นอันว่าหลวงพ่อปานท่านรู้ทุกขณะก็ถามว่าหลวงพ่อทราบได้ยังไง ท่านก็บอกว่าฉันก็ฉันก็ไม่ได้สนใจเธอฉันก็สนใจในในเรื่องของฉันแต่ว่าเทวดาเขาบอก คือว่าท่านเจ้าที่เทวดาที่อารักขาวัดมีทั้งพรหมเทวดามีทั้งอากาศเทวดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชั้นจาตุมาราชมีมากเทวดาชั้นสูงก็มีเยอะ เขาก็รายงานให้ท่านทราบว่าสามองค์ไปพบคนนั้นบ้างไปพบคนนี้บ้าง ทีนี้การไปพบของพวกเราในบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่พบเฉยๆชอบถามประวัติความเป็นมาของเขา เรื่องนี้ได้เป็นเรื่องเป็นเหตุอีกอันหนึ่ง ที่หลวงพ่อปานท่านก็ชอบคุยให้กับแขกที่มารักษาโรคบ้างแขกที่มาคุยบ้าง เพราะว่าสามองค์นี้เขาชอบปฏิบัติตามแบบปฏิปทาของพระโมคคัลลากับพระมาลัย ชอบถามโน่นถามนี่บรรดาญาติโยมทั้งหลายก็อยากจะถาม ว่าพ่อฉันตายแล้วไปไหนแม่ฉันตายแล้วไปไหน แต่เมื่อเขาถามอย่างนี้ก็ไม่ตอบ หลวงพ่อปานบอกว่าถ้ารู้ก็ตอบก็เถอะก็บอกว่าผมยังดีไม่พอ ผมยังมีความเลวมากผมจะตอบเวลานี้ไม่ได้ถ้าจะให้ตอบผิดหรือถูกไม่รับทราบ ไม่ยืนยัน แล้วขอบรรดาญาติโยมทุกท่านที่ต้องการรู้ไปจุดธูปจุดเทียนนมัสการพระรัตนตรัยก่อน แล้วก็เขียนคำถามมาได้อย่างมากคนละสามข้อ แล้วก็จะมารับได้ในวันรุ่งขึ้นหรือวันต่อไป พระปานบอกเออก็ดี เป็นนั้นว่าในเมื่อเขาเขียนมาแล้วก็ต้องถามว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงผิวพรรณเป็นยังไงต้องซักกันก่อน แต่ความจริงถ้าจะบอกเวลานั้นก็บอกได้แต่มันก็ไม่แน่นอนไม่แน่นอนนัก เพราะว่าจับได้บอกบางคนคนยังไม่ตายก็ยังมาถามว่าเวลานี้เขาตายแล้วไปไหน ตอนนี้นิวรณ์มันก็เกิดบรรดาท่านพุทธบริษัทนี่มันยังเลวอยู่นะ ก็ถามว่าญาติของผมที่ตายแล้วรูปร่างเป็นอย่างนี้ชื่อนี้เวลานี้อยู่ที่ไหน ก็มองหน้าหลวงพ่อปาน พ่อปานท่านก็ยิ้ม ในเมื่อท่านยิ้มแสดงว่าท่านไม่ขัดคอ ก็เลยบอกว่าโยม ถ้าโยมมีนิสัยโกหกแบบนี้แล้วก็อย่าพูดกับอาตมาต่อไปนะ อาตมาเนี่ยเพิ่งบวชน้อยพรรษา กิเลสในความเป็นฆราวาสยังมีมาก เพราะนั้นในเมื่อเมื่อในสมัยมาเป็นฆราวาสนั้น ถ้าไม่ชอบใจใครมักจะเตะทันที แต่เวลานี้เกรงใจผ้าเหลืองนะโยมนะถ้าไม่เกรงใจผ้าเหลืองเตะแล้ว ถ้าโดนเข้ารูปนี้แล้วพ่อปานท่านหัวเราะกัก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 ว่าเออไอ้ลิงดำมันพูดตรงไปตรงมาดีหลวงพ่อชอบ ท่านก็เลยไปสวดอีตาคนนั้นว่าทำไมจะต้องมาลองพระแบบนี้ ว่าแกน่ะเลวขนาดนี้เชียวหรือ นี่ต่อหน้าคนประมาณสองสามร้อยคนแกยังโกหกพระ ไอ้คนที่แกถามน่ะมันยังเลี้ยงควายอยู่ เวลานี้ไอ้ที่แกถามเนี่ยมันเลี้ยงควายอยู่มันตายที่ไหน เป็นเอาแต่นั่งแกกราบแกก็จำใจกราบขอเข้ามาโทษ ก็บอกว่าโยม การกราบของโยมนั้นไม่ใช่ศรัทธาแท้นะ มันเป็นการจำใจกราบอาตมาไม่รับไปกราบเร็วๆแบบนี้ เห็นไหมญาติโยมพุทธบริษัท ความเลวยังมีอยู่มากในอารมณ์ไม่พอใจ ในที่สุดก็ต้องหันไปจับภาพพระพุทธเจ้า เมื่อจับภาพพระพุทธเจ้าจะมีสภาพแจ่มใสดีจิตใจก็ชุ่มชื่นเห็นท่านยิ้มก็ชุ่มชื่น ก็เลยบอกก็เลยก็เลยคัดแต่เพียงว่าลายชื่อที่เขาเขียนมาตรงไปตรงมา แล้วก็แบ่งกันสามองค์ พอถึงเวลากลางคืนเวลาที่เจริญกรรมฐาน แล้วก็ทำตามเรื่องตามราวของเรามาเสร็จไม่ไปห่วงงานของเขาเขาจะให้มาขนาดไหนนั่นมันเรื่องของเขาเราจะรู้หรือไม่รู้พบหรือไม่พบไม่มีความจำเป็น เพราะว่าได้บวชมาเป็นทาสคนประเภทนี้ แต่ว่าเมื่อพอถึงวาระจะเลิกจริงๆ ก็ลองคิดดูว่าคนนี้เวลานี้อยู่ที่ไหน ก็ปรากฏภาพคนนั้นปรากฏขึ้นมาข้างหน้า ก็ถามบอกความเป็นมาของเขาว่าเขาเมื่อสมัยที่มีชีวิตอยู่ มีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง ที่ลูกหลานมีความเบื่อ หรือว่าเวลาเมื่อป่วยก่อนป่วยก่อนจะตายมีอาการอย่างไรที่ลูกหลานเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จำได้ชัดๆเมื่อเขาบอกแล้วก็ถามว่าเวลานี้อยู่ที่ไหน เขาก็บอกที่อยู่ของเขาถ้าหากว่าเขาอยู่ในนรก เขาจะบอกว่าเขาทำกรรมประเภทนั้นประเภทนี้ที่ลูกหลานเห็นชัด และกรรมประเภทนี้เป็นเหตุเขาลงนรกขุมนั้นขุมนี้ก็ดูนรกเขามีทุกขเวทนาขนาดไหน ถ้าเขาเป็นเทวดาเขาเป็นนางฟ้าเขาจะบอกว่าก่อนจะตายเขานึกถึงบุญอย่างนี้ บุญประเภทนี้บางคนลูกหลานรู้บางคนลูกหลานไม่รู้ แต่เขาก็เลยบอกว่าบุญที่ลูกหลานรู้เป็นอย่างนี้เขาเคยทำอย่างนี้แต่ว่าเวลาจะตายจริงๆส่วนใหญ่คนที่ไปสวรรค์มักจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธ บางรายได้ปากก็ขยับไม่ได้มือขยับไม่ได้แต่ใจยังนึกพุทโธอยู่ แล้วเขาก็ตายเข้าไปสวรรค์กัน เมื่อทราบเหตุทราบผลดีแล้วก็จดบันทึกตามที่เขาเขียนให้เขาเขาบอกมา ตอนเช้าก่อนที่จะไปบอกกับบรรดาเจ้าของปัญหาผู้ถาม ก็ต้องไปอ่านรายงานให้หลวงพ่อปานทราบก่อน ว่าแบบนี้ถูกต้องไหมครับ บางรายหลวงพ่อปานท่านก็ตอบว่าถูกต้องแล้ว บางรายท่านบอกเดี๋ยวก่อนเรียกเขามาก่อน ท่านเรียกเขามาแล้วท่านก็สอบถามตามความเป็นจริงแล้วท่านก็ยืนยันว่าถูกต้องให้เขาได้ อาการอย่างนี้ก็ทำเฉพาะกิจไม่มากไม่มายนัก มีบางรายที่เขาเชื่อเขาก็ถาม ที่เขาไม่เชื่อเขาก็ไม่ถาม แต่ว่าถ้าไปถามพ่อปานเข้าพ่อปานท่านบอกท่านไม่มีเวลาจะบอก แต่เวลาที่อาตมาและอีกสององค์เขียนไปให้เขาท่านบอกท่านบอกท่านยืนยันจะบอกตรงตามความเป็นจริง นี่ความจริงเขามีหลวงพ่อปานเชื่อ ตอนนี้มันก็มีเรื่องหนึ่งที่น่ารำคาญ นั่นคือว่าชาวบ้านบางคนใช้วิธีโตแล้วเรียนลัด อยากจะรู้อะไรอยากจะทำบุญที่บ้านอยากจะรู้ว่าคนที่ตายไปแล้วจะไปทางไหนบ้างอะไรก็ตามเถอะ แต่ก็ไม่มานิมนต์ แกจุดธูปนิมนต์ที่บ้าน ไอ้การจุดธูปนิมนต์ที่บ้านเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังอาตมาเองที่สององค์นั้นไม่รู้นะว่าเขาจุดธูป อย่าไปนึกว่ามีตาเป็นทิพย์เห็นก็จุดธูปเห็นเขานิมนต์ไม่ใช่อย่างนั้น มันมีความรู้สึกอยากจะไปที่นั่น และเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นก็ข่มอารมณ์ได้เพียงแค่สองวันวันที่สามข่มอารมณ์ไม่ไหวก็ต้องลาหลวงพ่อปาน บอกว่าหลวงพ่อครับผมอยากจะไปที่นั่นไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรว่ามันยังอยากจะไป ไอ้บ้านนั้นผมก็ไม่เคยไปเขาเคยได้เห็นเขามาที่นี่ ถ้าไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง เมื่อวานท่านหัวเราะกัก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 บอกเออลูกศิษย์ของข้า ให้มันฉลาดอย่างนี้สิ คำว่าฉลาดเนี่ยหมายถึงโง่นะญาติโยมนะ เธอบอกว่าไอ้บ้านนั้นนะมันจุดธูปเรียกแกมาเป็นวันที่สามแล้วข้ารู้ ข้าไม่บอกแกข้าอยากจะรู้แกจะรู้หรือไม่รู้ ก็เลยบอกกราบเรียนกับท่านว่าผมน่าไม่รู้แต่มันอยากไปท่านบอกไปเถอะมันมีประโยชน์ ในที่สุดก็ไปถ้าเขาที่เขาอยากถ้าอยากไปองค์เดียวก็ไปองค์เดียวบางทีก็อยากไปพร้อมกับสามองค์ก็มี พอไปถึงที่นั่นเข้าก็ปรากฏว่าที่บ้านนั้นเขาทำบุญบ้าง บางทีเขาก็มีการจัดการเลี้ยงพระเล็กน้อยตามธรรมเนียมเป็นธรรมดาธรรมดา หลังจากนั้นเขาก็ถามความเป็นมาของคนตาย ก็ให้ทำปฏิบัติตามนั้นตามเดิมจุดธูปบูชาพระก่อนเขียนมา แล้ววันรุ่งขึ้นถึงได้คุยกัน <coughs> ทีนี้การที่ไปนอนที่ไหนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มันมีเรื่องสำคัญมาตั้งแต่อายุเจ็ดปี เมื่ออายุเจ็ดปีนั้นมันปรากฏการณ์อย่างนี้มาแล้วคือว่าบ้านไหนก็ตาม ถ้าไปนอนคืนแรกจะทราบได้ทันที ว่าบ้านนั้นน่ะมีคนตายแล้วกี่คน และคนตายประเภทนั้นเป็นอะไรกับคนที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็เวลาเขาตายไปแล้วเขามีความสุขและมีความทุกข์เพราะกฎของกรรมอะไร ที่รู้อย่างนี้ไม่ใช่นั่งกรรมฐาน เป็นแต่เพียงว่าท่านนอนก่อนจะนอนก็บูชาพระเล็กน้อยเป็นเด็กๆนี่นะ ก็ว่าแค่อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธจบแม่สอน แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธแล้วก็นอน พอนอนลงไปแล้วก่อนจะหลับบรรดาคนที่ตายทั้งหลายเหล่านั้นนะมันนั่งคุยด้วย เขามาในภาพเดิมของเขา แล้วก็ทำให้ไม่กลัวแล้วก็คุยกัน ในเมื่อคุยกันก็ถามว่าเขาเป็นอะไรกับคนตายกับคนที่บ้านเขาบอกเป็นญาติเขาเป็นเจ้าของ ก็ต้องถามความเป็นมาบอกว่าคุณญาติคุณตาคุณยายที่บอกอย่างนี้ฉันเชื่อ แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อต้องบอกก่อนว่ามีอะไรเป็นสัญลักษณ์ บางคนก็บอกว่าสร้อยเส้นหนึ่งหนักสองบาทบ้างสามบาทบ้างผมวางไว้ที่ตรงโน้น วางไว้บนขื่อแล้วกระดานทับไว้ และของอื่นเทินไว้ลูกหลานมันไม่รู้ช่วยบอกมันด้วย บางคนก็บอกอาการอย่างอื่นถึงเป็นความจริง พอตอนเช้าก็มาก็ถามเจ้าของบ้านบอกว่าคนที่บ้านนี้ตายมาแล้วท่านี้คนใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่ ชื่อนั้นชื่อนี้ใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่ แล้วก็ ของสิ่งนั้นที่คนนั้นยังไม่ได้บอกให้ทราบไหมว่าอยู่ที่ไหนเขาบอกเขาไม่ทราบ ก็ชี้เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้มาบอกว่าอยู่ตรงนี้ลองดูที่มีหรือไม่มี ก็ทุกรายมีจริงๆนี่สมัยเด็กๆนะ พอสมัยเป็นพระไปถึงนอนปั๊บก็มารูปนั้นรายงานในสภาพต่างๆว่าฉันตายไปแล้วฉันแค่นึกถึงการทุบหัวปลาตัวเดียวฉันก็ลงนรก บางคนก็บอกว่าฉันสุ่มปลาฉันทอดแหผมสุ่มปลาผมทอดแห แต่ว่าเวลาจริงๆจะตายจริงผมนึกในนึกเคารพพระพุทธรูปที่มีที่บ้านของผมนึกถึงพระท่าน ตายแล้วก็ไปสวรรค์ นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านปฏิปทาเดิม เป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องเดินทางกันเรื่อยๆในการเดินทางแบบนั้นไม่ใช่ว่าจะมีกำไร มันก็ขาดทุนเรื่อยๆเหมือนกันเขาให้หรือไม่ให้ก็เป็นเรื่องของเขา บางบ้านก็ให้สตังค์มากบางบ้านก็ให้สตังค์น้อยบางบ้านไม่ให้สตังค์เลย แต่งานนั้นเป็นหน้าที่ของเราก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเรา แต่เรื่องคนตายไปไหนที่คนชอบถามจริงๆแล้วก็มีข้อแม้อยู่ตามเดิมว่าต้องตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ เวลาเขาจุดธูปบูชาบางคนมันแกล้งจุดธูปเฉยๆแล้วก็ทันทับปากหมบมีบูชาปัก ก็เลยบอกคุณ และโยมและลุง ทำให้ไม่ได้แล้วคนที่ไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงอย่างนี้ไม่ทำให้ แกบอกว่าผมบูชาแล้วก็บอกนะก็เลยบอกว่านั่นสักแต่ว่าทำท่าเท่านั้น และลุงไม่ต้องทำอีกนะยังไงก็ไม่ทำให้คนประเภทนี้ คนที่ดูถูกดูหมิ่นพระพุทธเจ้านี่คบกันไม่ได้อาตมายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเหมือนพ่อ ท่านเป็นพ่อที่มีพระคุณมาก ถ้าเดินเข้าฉากนี้ก็หลายๆคนดีไปหลายคน ก็ลงความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท การกลับมาอยู่วัด <coughs> ก็เป็นคนบ้าเป็นพระบ้าของคนในวัด แล้วก็เป็นพระบ้าของบรรดาทายก ที่เรียกว่ากรรมการวัดนะไอ้พวกทายกมันกินเหล้าบ้างอะไรบ้างเราก็ทราบ ว่าพวกทายกก็ไม่ชอบใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตังค์ เวลามีงานทีทายกเก็บสตังค์ในที่ต่างๆเขาทำบุญ บางครั้งแกหยิบมาไม่หมด ก็บอกว่าโยมนับนับไปบอกเงินไม่ขาดเท่านั้นเท่านี้ มีครั้งหนึ่งทายกไม่มีเจตนาจะโกง แต่เงินมันไปติดที่ปลายลิ้นชัก แบงค์ห้าบาท เข้าไปโยยี่มากผิดที่มุมลิ้นชักแกกวาดกวาดไปแค่นี้ก็หมดแล้วมารายงานแล้วก็นับให้ทราบ ก็เลยว่าโยมเงินขาดห้าบาทจ้ะ เงินจริงๆต้องเท่านี้จะบอกหมดแล้วก็รับ ขอขอโยมกลับไปดูใหม่ พอที่สุดแกไปดึงลิ้นชักมามันไปติดที่มุมลิ้นชักแกเลยยกมาทั้งลิ้นชักให้หลวงพ่อปานดู พ่อปานก็หัวเราะชอบใจ ท่านบอกว่าไอ้เงินรั่วไหลของวัดแต่ฉันรู้มานานแล้วนะ แต่ว่าฉันมันโตเกินไปไม่น่าจะพูด ทีนี้ตอนนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของท่านเจ้าสามตัวนี่ไอ้ลิงสามตัวไอ้ลิงดำไอ้ลิงขาวไอ้ลิงเล็ก มันพูดได้ในฐานะที่มันเป็นเด็กกว่าพวกแก ทีหลังต่อไปจงอย่าถือเอาเงินของสงฆ์เป็นของส่วนตัวจะไปซื้อกาแฟซื้อเหล้านี่ไม่ได้ เงินส่วนกลางเงินเงินเงินลงทุนจ่ายเขามีอยู่แล้ว เงินรับต้องเป็นเงินรับจะเอาเงินรับไปจ่ายไม่ได้เด็ดขาด ถ้าต้องการอะไรมาบอกฉันอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วสองทุ่มพอดีมันเหนื่อยเหลือเกิน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี